โอ้เมื่อไหร่จะหยุดเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ดูนะคะตกตั้งแต่เมื่อคืนจนบัดนี้นะคะยังตกไม่หยุดเลย โอ้ เรียบร้อยเลยบ้านพี่เล็กน่าจะตกไปสามวันสามคืนแน่เลยวันนี้ ดูสภาพแล้วเนาะน่าจะตกสามวันสามคืนไม่รู้จะแรงหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าท้องฟ้ายังมืด โอ้ยไม่ต้องทำอะไรกันค่ะนอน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  อดกันอดกัน ตกได้ตกดี เวลาตกแล้วก็ตกไม่หยุดนะเวลาแล้งก็แล้งเหลือเกิน <laughs> ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติไม่แน่นอนจริงๆ ฝนตกแบบนี้ทำให้มีความรู้สึกว่าโอ้ย ไม่อยากจะลุกเนาะ <laughs> ไม่อยากจะลุกทำอะไรเลย อ่าทำให้เราขี้เกียจไปด้วยเลย ทุกคนเขาก็เงียบเนาะเขาก็ไม่อยากจะออกไปไหนเนาะเพราะว่าฝนตกตก อืม ตกตั้งแต่เมื่อคืน จนบัดนี้ อยู่สภาพแบบนี้ค่ะ เอ้ยใครต้องการฝนบ้างคะเดี๋ยวจะบอกอ่าให้เทวดาไป เทให้นะคะ โอ้ ดูดู มืดตึ๊ดตู่ น้ำก็เต็ม อ่างบัวแล้วไม่ ไม่รู้ว่าลูกปลาออกหมดหรือยังเนี่ย ลูกปลาหางนกยูงไม่รู้ออกหมดหรือยัง เพราะว่าน้ำเต็มหมดแล้ว ยังอยู่บ้างไหมเนี่ยยังอยู่บ้างไหมหรือว่าหนีออกตามน้ำกันไปหมดแล้ว ยังเหลืออยู่ตัวหนึ่งเห็นแล้วสีแดงแดง อืม โอเคนะคะ ก็ ดูบรรยากาศฝนตกนะ <laughs> บ้านพี่เล็กมีแต่ฝนตกนะไม่หนาวไม่หนาว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ